สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับ 5 ทุ่ม 17 นาทีหลีหมิงเพิ่งถึงบ้านครับวันที่ 1นะครับมิถุนายนนะฮะ วันแรกของเดือน 6 โอ้โหวันนี้ เหนื่อยก็เหนื่อยสุขใจก็สุขนะครับเพราะว่าวีระพล จงจอหอนะครับ คว้าโควต้า นะฮะนักมวยรุ่นยักษ์นะครับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับเพราะว่าน้ำหนัก80 กิโลกรัม เราไม่เคยมีนักมวยไปโอลิมปิกเกมมาก่อนนะครับ เขาก็เอาชนะซาอิสอุสเซนจากจอร์แดนไปแบบโอ้โหสนุกตื่นเต้นมากเดี๋ยวในช่วง ท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะมี บรรยากาศยกสุดท้ายนะครับแล้วก็บรรยากาศ ของความสำเร็จ ของนักชกไทยซึ่ง นะครับถือว่าเป็นคนที่ 7 นะครับส่วน ที่เหลืออีก2คนนะครับวันนี้ ใบสนมณีก้อนก็เอาชนะนักมวยเกาหลีไปแบบ ไม่เอกฉันท์นะครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะชนะขาดลอยมากกว่านะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็ใบสนขึ้นชกแย่งโควต้านะฮะก็ติดตามกันได้นะครับ มาพรุ่งนี้เนี่ยใบสนจะชกบ่ายโมงนะครับรอบบ่ายโมงใน สนาม A สังเวียน A นะครับ แล้วก็จะต่อยก็ ประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็จะเจอกับนักมวยจากอิตาลีคุณเมริซาเจมินีนะครับ ขณะที่ อีกคนหนึ่งนะครับนิราวันนะฮะเตชะสืบนะครับก็ เอาชนะนักมวยเวียดนามไปแบบสบายๆนะครับแล้วก็ในรอบสำคัญนะฮะ คือรอบ 8 ก็ใครชนะได้ไปเลย4คนในรุ่นนี้นะฮะก็จะเจอกับนักมวยตุรกีนะครับทั้งนี้ก็จะเจอกัน ในรอบค่ำคู่ที่4นะครับนะก็ประมาณทุ่มเศษๆนะครับ ทีนี้เรามาดูวีระพล จงจอหอวันนี้เนี่ยต่อยได้ ประทับใจนะครับแลกหมัดกับ นักชกจากจอร์แดนนะครับแบบคุณทีผมทีโอ้โห คือเราได้เปรียบรูปร่าง วีรพลเนี่ยก็ใช้ความยาวยิงเข้าไปตุ้มตุ้มตุ้มนะฮะ4 ยกเนี่ยก็ชนะขาดยกสุดท้ายครับ ก็ปรากฏว่าของเราไม่ถอยนะครับบล็อกเข้าไปนะคุณฮุสเซนเนี่ยก็พยายามเดิน ก็หวาดเสียวครับเพราะว่าคุณเกมวีรพลเนี่ย ในช่วงก่อนหน้านี้ไปทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็จะแพ้น็อกมาติดต่อกันรวมถึงเอเชียนเกมด้วยนะครับโดนนักมวยฟิลิปปินส์ ต่อยร่วง นะครับแต่ว่าเที่ยวนี้มาดีครับเสียงเชียร์ ในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกระหึ่มแล้วก็ต่อยได้อย่างสะใจนะครับ นะแล้วก็วันนี้ทั้งนายกสมาคม คุณพิชัยชุนหาวชิระคณะกรรมการบริหาร คุณสมจิตจงจอหอซึ่งเป็นน้าครับคือลูกพ่อก็มาร่วมด้วยบรรยากาศด้วยโอ้โห ชื่นมื่นนะครับน่าดีใจยินดีแล้วก็เขาก็ต่อยได้ดีมากแต่ว่าภารกิจในปารีสเกมก็คงจะต้อง เหนื่อยหนักนิดนึงนะครับเพราะว่ามวยรุ่นยักษ์เนี่ย เรา ก็เขาเรียกว่าการเสียดสีปะทะฝีมือประสบการณ์เป็นรองหมดเลยนะครับแต่ก็วีรพลก็ดีขึ้นมาเยอะและจะน่าจะเป็น ซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ ของวงการมวยสากลบ้านเรานะครับ คุณสมจิตเล่าให้ฟังครับว่าตอนเขายังเล็กๆเนี่ยคุณพ่อเป็นนักมวยชอบมวย เขาได้เหรียญซีเกมเขาบอกจำไม่ได้ที่บรูไนหรืออะไรก็ไปคล้องเหรียญให้เขา แล้วก็เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจ จากนั้นสมจิตบอกว่า พอเขาชอบมวย ถ้าเส้นทางมันจะไปสู่ทีมชาติเนี่ย ก็ต้องไปโรงเรียนกีฬาก็เลยส่งเสริมไปผลักดันไปโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ แม่ก็ตอนนี้ได้ไปโอลิมปิกเกมความฝันสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ก็ดีใจเดี๋ยวลุ้นต่อพรุ่งนี้2รุ่นขณะที่วอลเลย์บอลของเราแพ้จีนนะฮะก็ไม่ต้องเสียใจครับนักเรียนคีย์บอร์ดก็กระหน่ำกันอีกแล้วนะครับกีฬามันมีแพ้มีชนะแต่พอมันชนะเนี่ย มันมีความสุขนะครับ ต้องบอกเลยหัวใจพองโตนะฮะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เชียร์ต่ออีก2รุ่นมวยหญิงถ้าเราได้ไปครบอีก2รุ่น นั่นหมายถึงนักมวยเราจะได้มวยหญิง6รุ่นมวยชาย1 2 3รุ่นนะครับเป็น9รุ่น ถือว่าเยอะเลยนะครับเทียบเท่ากับโอลิมปิกเกมที่ซิดนีย์นะฮะแต่ตอนนั้นโอลิมปิกเกมที่ซิดนีย์ ไอบ้าจะให้คัดในโซนเอเชีย3ครั้งนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยโอ้จัดกันทั่วโลกนะครับก็แตกต่างกันไปนะฮะอ่ะก็สุดท้าย เส้นทางในโอลิมปิกเกมยังอีก ยาวไกลและเหนื่อยหนักแน่แต่ว่าเรายินดี ดีใจนะครับเอาด่านแรกก่อนไปโอลิมปิกเกมให้ได้นะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากหลี่หมิงเมืองไทยวันนี้ หลับฝันดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เชียร์ บอลเชียร์มวย <laughs> คืนนี้ เรอัลมาดริดกับดอร์ทมุนด์เตะตี 2ไม่ไหวแล้วครับขอนอนก่อนวันนี้ bye bye ปูนปูน ชักกระจึกชักกระจึกสวัสดีครับพี่
The winner by unanimous decision in the blue corner วีระพล จงจอหอ
เฮ้ยอยู่บนอะไร เป็นไงบ้างครับ เอาความไปหน่อย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างตัวเชิญ
สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.